แม่นดอกแคนะคะ ต้นสูงเกินไปเอาไม่ถึง แม่นแล้วค่อยเก็บเอานะคะ มีออเดอร์ ดอกแค40 บาทนะคะ <laughs> ถึงไหมเนี่ย แล้วก็โพสต์ลงนะคะว่าเรามีดอกแค คนรู้จักเขาก็บอกว่า สั่ง40 บาทนะคะ แล้วก็เลยเก็บให้ลูกค้า โอ้ย จะเสร็จไหมวันนี้ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ลมเย็นๆ อากาศกำลังดี ไม่ยอมลง อันนี้ลูกแห้งมันก็จะร่วงแล้วมันก็จะงอกต้นอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขยายพันธุ์ ดอกแคหน้าหนาวนะคะ กินแก้หวัด ดอกแคน้ำค้าง 2 วันเก็บครั้งหนึ่งนะคะ บานตลอด เดี๋ยวอันนี้พรุ่งนี้ก็จะบานแล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้อีก2 วันก็จะบานนะคะ ดอกตูมๆ ไม่โดน ไม่โดนดอกแคเลย ต้นน้อยหน่าเรากำลัง ไอ้นั่นนะคะ กำลังติดดอก ออก อันนี้ นี่นะคะ ดอกกำลังออก โป่งใบแล้วก็โป่งดอกด้วยนะคะ ใบไม้ร่วง ข้างบ้าน